สวัสดีครับพบกับ LoYuch นะครับ วันนี้มาพบกับ เกม Chaos Zero Nightmare นะครับ วันนี้มาแนะนำบิว ของ Beryl นะครับ ก็มาดูกันได้เลย
うむ。部下の管理は
กับบิวที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นบิว
指揮官の基本だやからな。
กินช็อกโกแลตแล้ว Retain นะครับ ก็ จะเป็นการใช้การ์ดนะครับช็อกโกแลตนี้นะครับ ก็ควรมีอย่างต่ำใบ2ใบนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือไอ้ Heavy Weapon Specialist นะครับ ควรมี2ใบนะครับ เพื่อมาเป็น combo กับการ์ดกินช็อกโกแลตนะครับ ก็ เวลาเราใช้ใบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีไอ้ ปืนนะครับ Charge Shot กับ Open Fire นะครับ ก็ มันก็จะทำให้ Retain ก็จะติดทันทีนะครับ ก็เป็นการที่ทำให้ เรายิงได้ทันทีเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอชาร์จ นานๆนะครับ ก็ การที่สำคัญนะครับ ก็คือการคอส1นะครับ เราสมมุติเรามีเยอะๆนะครับ แล้วเปิดมาปุ๊บ กินช็อกโกแลตปุ๊บคือชาร์จไปแล้ว1 turn แล้วกินช็อกโกแลตนะครับ ก็จะทำให้ ฮิตมันเพิ่ม มันไม่ได้บอกว่า turn ละ1ครั้งนะครับ สมมุติเราชาร์จละ1 turn กินช็อกโกแลตปุ๊บ ก็จะกลายเป็น3ฮิตนะครับ แล้ว มันทำให้สมมติเรากินช็อกโกแลต2อัน ก็จะได้เป็น3ฮิตนะครับ ไม่ใช่3 4 4ฮิต แล้วสำคัญคือ partner นะครับ partner สมมุติเราใช้โนเอลนะครับ สิ่งสำคัญก็คือมันกลายเป็น5ฮิตนะครับ ส่วนการ์ด Charge Shot นะครับ เราอยากจะใช้เป็น2ฮิตเพื่อลุ้นคีหรือ1ฮิต แล้วเพิ่ม damage 120ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราเล่นสายยิงแบบยิงแรงๆ ผมแนะนำว่าเป็น120ดีกว่า แต่อันนี้พอดีผมไม่ออกนะครับเลยเป็น2ฮิตแทน แต่ถ้าเกิด เราจะเล่นสาย ที่ผมแนะนำเป็นอันนี้เป็น Charge Shot นะครับ ก็ผมทำ build เป็น Charge Shot นะครับ เพราะว่า artifact ผมใช้เป็นสำหรับ เป็น2ขึ้นไปนะครับทำให้คีเพิ่ม 20% นะครับ เท่ากับว่าคี ตอนนี้ผมยังอัพ potential ไม่ทัดไม่ครบนะครับ มันก็เลยคีอยู่ที่ประมาณ 30% ฮิตนะครับ ก็ถือว่าติดเยอะอยู่นะครับ ยิงประมาณ 3 รอบติด1ทีนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เราฮิตมันแรงมากเลยนะครับ ก็800ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วผมใส่อันนี้ผมใส่อาวุธนี้นะครับ มันก็ทำให้ ยิงตัวมีเกราะแรงนะครับ ผมก็เอา Open Fire ยิงก่อนนะครับ แล้วค่อยเอา Charge Shot ยิงนะครับ แล้วตุ้มหายไปเลยนะครับ ก็แรงมากแรงมาก มา แนะนำเรื่อง partner นะครับ ว่าทำไมถึงใช้โนเอลนะครับ ข้างบนนี้ก็ กลางๆนะครับ ก็ อันนี้ก็บวกการ์ดที่มี retain นะครับ15นะครับก็ 15% นะครับ ก็ ทำให้พวกการ์ดแก๊งของ Beryl นะครับบวก 15% แน่ๆแล้ว ไออันนี้ผมไม่มั่นใจว่าทำอะไรนะครับผมก็เลยเฉยๆผมไม่ได้สนใจอันนี้ สิ่งที่ผมสนใจคือ Ego Skill นะครับ Heal 100นะครับแล้วก็ Active Retain ทันทีนะครับ1ครั้งก็คือ ไอพวกการ์ดยิงทั้งหมดของ Beryl นะครับก็จะได้1 stack ทันทีครับ ของดีมากๆนะครับแต่เสียดายมันไม่ได้เป็นสายโจมตีนะครับก็เลยทำให้ตีเบาลงไปเยอะเลย ส่วน artifact นะครับที่มานะครับอันนี้ ยิงควรเป็น critical rate นะครับเพราะว่า มันทำให้ติดประมาณ 40% นะครับแต่พอดีผมไม่มี จะเป็นคินั่น อ่ะส่วนตรงนี้ หลังจากลองมาแล้วครับควรเป็น attack เปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ควรเป็นจัด damage นะครับอันนี้ทำพลาดนะครับ แต่ไม่มีแก้แล้วผมก็เลยต้อง ไปอันนี้ไปก่อน อันนี้ attack เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันก็จะกลายเป็น attack rate attack rate แล้วก็ crit rate นะครับ สายนี้ควรเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง3อันนี้มันล็อกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็เป็นสายยิงคอส2นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถ copy charge shot 2อันหรือ ได้2อันแล้วก็ไอ้นี่2อันได้นะครับ3อย่างนี้เลือกเลยนะครับเลือกได้เลยนะครับว่า copy อันไหน มันเป็นสายยิงทันทีนะครับก็ไม่ต้องชาร์จอะไรมากนะครับยิงไปเลยครับ กดกินช็อกโกแลตกด partner ยิงได้เลยนะครับชาร์จ1ทีแล้วยิงนะครับมันไม่จำเป็นต้องชาร์จนานๆส่วนคอส2สามารถชาร์จนานๆได้นะครับ คอส1นี่คือยิงได้เลยคือ ไม่จำเป็นต้องชาร์จนานขนาดที่เราแบบ แบบ กว่าจะได้ยิงก็นานๆนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเรามานั่ง โชว์วิธียิงให้ดูแล้วกันนะครับว่าเล่นยังไง ผมหาของไว้ทำอยู่โอเค ผมมาลงอันนี้โชว์แล้วกันนะครับ นี่ก็ทีม basic นะครับ เดี๋ยวผมใช้หมานะเพราะว่าเร่ง damage เดี๋ยว damage ไม่ทัน
バックアップします。
ปกติผมใช้กระต่ายนะครับทีม Beryl อันนี้มันใช้กระต่ายไม่คุ้ม โอ้เรามีโชคดี โอเค แค่ยิงไปเลย โอเคอันนี้
防御しよう。
ผมเก็บไว้ก่อน
慎重力になってみせます。
ก็รู้ว่าเดี๋ยวมันต้องมีอะไรดีๆโผล่มา นี่ไงมาแล้ว ปึ๊บ โอเค ก่อน
役に立ちましたか？確認します。
นะครับตอนนี้ไฟแรกยังไม่ retain นะครับก็เดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ retain ติดแล้ว ผมมาใช้นี้ก่อน เพิ่ม damage นะครับ ยิงเป็น4ฮิตนะครับ1 2 3 4นะครับเมื่อกี้4ฮิต
相手は誰かね。
เก็บไว้ก่อน
本艦は待機中。充電完了だ。
ไม่ตาย เดี๋ยวเราได้ชนะนะครับ โอเค เรียบร้อย
全力を注ぎ込む。本艦は充電完了だ。
โอเคเดี๋ยวนั้นแหละ ประมาณนี้ครับวิธีเล่น ก็จะประมาณนี้ก็คือใช้การ์ด วนไปเรื่อยๆ
功績はすなわち小隊の功績。
โอเคครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชม